สวัสดีครับ ผมศักดิ์ระพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดี จันดีนครศรีธรรมราชครับ ครับเมล่อนของเราตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกสิบวันก็จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงที่เราต้องทำหวานกันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า วิธีการทำหวานเนี่ยเราทำกันยังไงนะครับ การให้ ปุ๋ย K ทางรากและก็พ่นทางใบนะครับ เดี๋ยวติดตามกันดูนะครับ
การทำหวานให้เมล่อนนะครับ เราจะทำในช่วง สิบ วันสุดท้าย ก่อนถึงอายุของเมล่อนนะครับ โดยใช้ปุ๋ย K เข้มข้นนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ โดยที่เราที่เราผสมกันเมื่อคลิปที่แล้ว เราให้ทางรากแล้วก็พ่นทางใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การเตรียมปุ๋ย K ที่จะพ่นทางใบก่อนนะครับ ก็ อุปกรณ์ก็มีเนี่ยครับ น้ำสะอาดหนึ่งลิตรนะครับ ถ้วยตวงนะครับ แล้วก็ที่ดูดปุ๋ยนะครับ สลิงเนี่ยนะครับ ครับก็เทปุ๋ย K ลงไปในถ้วยตวงนะครับ แล้วก็ใช้สลิงเนี่ยนะครับ ดูดขึ้นมาหนึ่งซีซีนะครับ เพื่อที่จะผสมกับน้ำสะอาด หนึ่งลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เอาปุ๋ยเข้มข้นเนี่ยนะครับ หนึ่งซีซีนะครับ นะครับ เห็นไหม อ่า ผสมในน้ำสะอาดหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็เขย่าให้เข้ากัน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำ ปุ๋ย K ตัวนี้นะครับ ปุ๋ยทำหวานตัวนี้ที่เราผสมแล้วเนี่ยไปพ่นทางใบให้กับเมล่อนนะครับ ครับ ปุ๋ย K เจือจางตัวนี้นะครับ ที่เราจะพ่นทางใบเนี่ย เราพ่น วันเว้นสองวันนะครับ อย่าให้ทุกวันนะครับพ่นเว้นวันเว้นสองวัน ปุ๋ย K เนี่ยไม่ใช่ว่าให้เยอะแล้วมันจะหวานนะครับ ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ที่เพื่อนๆปลูกด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ความสมบูรณ์ของต้นด้วย บางท่านพ่นเยอะเกินไปเนี่ยไส้เละนะครับผ่าออกมาเนี่ยเป็นน้ำเลยก็มีนะครับ เพราะงั้น ให้ตาม สัดส่วนนะครับ ทีนี้เรามาดูการให้ทางน้ำบ้างนะครับ ปุ๋ย K เข้มข้นที่เราจะให้ทางน้ำเนี่ยเราให้สัดส่วน ห้าซีซี ต่อน้ำหนึ่งร้อยลิตรนะครับเนี่ยผมดูดมา ห้าซีซี นะครับ ผมเตรียมน้ำไว้หนึ่งร้อยลิตร เพื่อที่จะ ผสมลงไปในระบบน้ำหรือเพื่อนที่ไม่มีระบบน้ำเล็กๆก็ใช้รดเอาก็ได้ครับ สัดส่วนก็ ลดลงมาตามปริมาณน้ำที่จะให้นะครับ ตรงนี้เราให้ทุกวันนะครับ ห้าสิบ ครับอันนี้ผมจะเอา ปุ๋ยเคเข้มข้นนะครับห้าซีซีผสมลงไปในน้ำร้อยลิตรที่ผมเตรียมไว้นะครับ ช่วงสิบวันสุดท้ายที่เราทำหวานนะครับปริมาณน้ำที่เราจะให้เมล่อนเนี่ยเราต้องลดลงมาจาก ปกติที่เราให้อยู่เนี่ยประมาณให้เหลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆให้น้ำอยู่วันละหนึ่งลิตรต่อต้นต่อวันเนี่ยเราก็ค่อยๆลดลงมานะครับ สิบวันสุดท้ายเนี่ยให้เหลืออยู่ที่ประมาณ สามร้อย สี่ร้อย ซีซีเนี่ยนะครับต่อต้นต่อวันนะครับ เพื่อที่จะเร่งให้เขาเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลนะครับ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันนะครับว่า หลังจากที่เราทำหวานแล้วเนี่ยเมล่อนของเราเนี่ย จะมีความหวานเพิ่มขึ้นสีสันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าคงจะเป็นคลิปสุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะครับซีซั่นหน้าเนี่ย ผมจะ ปลูกในสเกลเล็กลงมาครับให้เพื่อนๆดูว่า เราปลูกแค่ห้าต้นสิบต้นยี่สิบต้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้เป็นเมล่อนคุณภาพ ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมีวิธีการทำก็ไม่ยากครับเดี๋ยวติดตามกันนะครับเพื่อนๆที่มือใหม่หรือหัดปลูก เล็กๆข้างบ้านเดี๋ยวติดตามกันนะครับส่วนเพื่อนๆที่สนใจโรงเรือน ปุ๋ยเมล่อนเมล็ดพันธุ์ ระบบน้ำอะไรครับติดต่อ inbox มานะครับ ก็ผมมีบริการให้อยู่นะครับ ก็ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สักระพี Little Farm ฟาร์มอารมณ์ดีสวัสดีครับ